Pica Big Dry นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไส้ใหญ่ที่สุดในหมวดดินสอของแบรนด์นี้นะครับ ซึ่ง Pica เองเขาเป็นแบรนด์ Germany Made in Germany นะครับ แล้วก็ผมสั่งซื้อเจ้าตัวนี้จากร้าน i2 Mart ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้วย ส่วนราคาก็แจ้งไว้ข้างใต้แล้ว จะมีจะหมดจะราคาเท่าไหร่ ลดกี่บาท มีโปรไหมอะไรก็ตามลิงก์กันไปเองได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นดินสอสำหรับช่างนะครับ จะเป็นช่างก่อสร้าง ช่างเหล็ก ช่างไม้ มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้งานกับงานอะไรนะครับ แล้วก็หลักๆ คือมันสามารถจะเปลี่ยนตัวไส้เนี่ยเป็นไส้สีอื่นๆ ได้ เช่นขาวนะครับ ก็ไปขีดบนโลหะมันจะเห็นชัดเอาโลหะดำๆอะไรเงี้ย สีแดงก็ไปขีดบนปูนบนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนดำก็จะกราไฟต์ก็จะขีดบนไม้บนอะไรนะครับ จะเป็นช่างเฟอร์ช่างอะไร ซึ่งเดี๋ยวอันนี้พอรีวิวเสร็จผมจะส่งให้เพื่อนผมใช้นะ เพื่อนผมเป็นช่างไม้อยู่ ยังไงก็ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ ช่อง Robin Wood นะครับ Robin Woodland นะครับ ตามเขาด้วย ผมจะแปะลิงก์ช่องเขาไว้แปะFacebook อะไรพวกนี้นะครับ รับงานอยู่นะครับตามนี้เลย ราคากี่บาทก็ไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ตัว Art Number ตัวนี้คือ 6060/SB นะครับ 6060/SB ราคาน่าจะแพงกว่า Pica Dry แล้วก็ Pica Fine Dry นะครับ พอสมควรเลยเพราะว่าตัวเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันเจ้า 2 อย่างนี้ พร้อมกันหนักกี่กรัม แล้วเดี๋ยววัดขนาดตอนเก็บแล้วกันนะ ผมจะไม่วัดเฉพาะตัวดินสอ เพราะว่าไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ 23 กรัมเฉพาะปลอก 2 อย่างรวมกันคือ 52 กรัมนะครับ หนักอยู่นะ แล้วก็เก็บก็คือดันเข้าไปในปลอกแค่นี้เลยนะครับ มันก็จะล็อกตัวดินสอกลับเข้าไปในตำแหน่งของมันนะครับ เมื่อลองวัดดูขณะที่ดินสอเก็บนะครับ ยาวอยู่ที่เกือบจะ 8 นิ้วเลยนะครับ 20.3 เซนติเมตรก็ถือว่ายาวแล้วแหละ เพราะเป็นดินสอไซส์ใหญ่ที่จะเป็นการใช้งานช่างเหล็กนะตัดเหล็กขีดเหล็กพวกนี้ช่างปูนนะครับ หรือว่าจะเป็นช่างไม้ก็ตามนะหลักๆ ก็จะเป็น 3 ช่างนี้แหละ แต่ว่าจะไปปรับใช้ยังไงก็อยู่ที่ว่าช่างหรือผู้ใช้งานเขาจะนำไปใช้งานกับเขาของเขานะครับว่ายังไงบ้าง ตัวปลอกแล้วก็ด้ามที่เป็นสีเขียวและเทาเนี่ยจะผลิตด้วยพลาสติก ABS นะครับ เป็นพลาสติกที่มีความทนทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา แม้ว่าเบาแล้วแต่มันหนักเพราะว่าเล่มนี้มันเป็นโลหะบางส่วนนะครับ ส่วนตรงปลายจะมีรูสามารถจะใช้ระบายความชื้นและน้ำได้นะครับ เป็นรูหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับมา นอกจากนี้ตัวปลอกจะแบนนะครับ แบนไม่เหมือนกับ Pica รุ่นอื่นมันจะค่อนข้างกลมๆ ถ้าลองเทียบกลมๆ แต่นี้มันจะแบนนะครับทำให้ทราบได้ว่าเนี่ยคือรุ่น Big Dry นะครับ Big Dry คือใหญ่แห้งนะครับ ไม่ใช่ใหญ่มีแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนบริเวณคอตรงนี้นะครับจะมีลายกันลื่นสีดำๆตรงนี้บอกไว้อยู่นะครับ ก็จับดึงออกมาได้สะดวก และจะมีการติดตั้งกระดาษทรายมาด้วยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกริดอะไรนะครับ ก็เอาไว้รับเหลาดินสอนั่นแหละนะครับถูๆ ถ้าเกิดมันไม่คมก็ไปถูกระดาษทรายอันอื่นก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนลอกมาใส่ใหม่ก็ได้นะครับ เป็นลายกันลื่นเอาไว้จับดึงตัวดินสอออกแบบนี้นะครับ นั่นเองเนาะง่ายๆก็แน่นดี ส่วนปลอกก็จะเป็นปลอกที่มีความแบนนะครับด้านข้างแล้วก็จะระบุไว้ด้านข้างเลยว่าเป็น Pica Big Dry นะครับในซีรีส์เขาจะมี Pica Dry ก็คือเป็นไส้ 2.8 มิลมั้งมีกบเหลาที่หัว Pica Fine Dry นะครับ 0.9 มิล แล้วก็ Pica Big Dry ก็คือใหญ่นะครับ Long Life Construction Marker นะครับ ก็คือเป็นดินสอหรือเป็น Marker ใช้งานได้ยาวนานนะครับ Art Number คือ 6060 พร้อมกับ Serial Number ตรงนี้นะครับ ปลอกจะมีตัวคลิปนะครับ ติดตั้งบนปลอกเลยเหน็บได้แน่นหนา ดึงหยิบใช้ได้โคตรสะดวกนะครับ แล้วก็จะมี retention อยู่ 1 2 แล้วก็ 3 จุดด้วยกัน ดีมากๆนะครับ แล้วตัวดินสอเองก็จะมีลายกันลื่นตรงด้ามตรงนี้นะครับ พร้อมกับตูดยางลบไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นแป้นกดเฉยๆ เวลาจะดึงออกก็เพียงแต่เอามือ grip นะครับบริเวณตรงที่เป็นลายกันลื่นตรงนี้นะครับ แล้วก็จับบริเวณที่เป็นด้านข้างตรงนี้แล้วดึง ออกแบบนี้แค่นี้เลยนะครับ ปลอกแน่นหนามากนะ แน่นเลยนะครับ แน่นมาก เพราะว่า ลักษณะปลอกเขาจะเป็นวงรีแบบนี้นะจะมี retention ด้านบนกับล่าง แล้วก็ตรงด้านในของตัวดินสอก็จะเป็นทรงรีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้กลมเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับที่ออกมา ส่วน nozzle นะครับ nozzle ก็คือส่วนปลายตรงนี้จะเป็นสเตนเลส ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนหัวตรงนี้ด้วยนะ แต่ตรงนี้เขาจะทำเงามา เพราะว่าบางทีเวลาลากผ่านวัสดุอย่างเช่น เอาไม้มาตั้งทาบแล้วขีดเนี่ยมันฝืดนะ ถ้ามันมาเจอไอ้ด้านๆเขาก็เลยขัดให้มันเงาเลยตรงนี้ นะครับ แล้วก็หัวก็จะมีลักษณะคือเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบนๆยื่นออกมานะ ถ้าลองวัดความยาว ส่วนที่ยื่นเป็นโลหะออกมาเนี่ยยาวเกิน 1.5 นิ้วออกมาอีกนะครับ ประมาณ 1.8 นิ้ว 4.5 เซนติเมตรก็ถือว่ายาวนะครับ เข้าในพื้นที่แคบๆได้ ตัวดินสอนอกจากจะมีหัวที่ใหญ่แล้วนะครับ จะมีไส้ที่โต และก็มีด้ามที่ยาวมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้จะมีลายกันลื่นบนสัน 4 ลายนะครับ บนกับล่าง ซึ่งเวลาจับใช้งานก็แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการจับขีดแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่ถนัด แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ ก็จะ grip แบบนี้ก็ได้ จะ grip แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่ผู้ใช้งาน จะระบุว่าเป็น Pica Big Dry ใหญ่และแห้งนะครับ Long Life Construction Marker Refillable นะครับ เติมได้โดยเว็บไซต์คือ pica-marker.com นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเบรกไม่ให้จมเข้าไป แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้นิ้ววางนะครับ จับแบบนี้ขีดเส้นขีดอะไรได้จับขีดแบบนี้ก็ได้ ส่วนการเติมไส้ก็คือดึงตัวจุกตรงท้ายออกนะครับ รุ่นนี้จะไม่มียางลบมา เราจะเห็น ท่อขนาดใหญ่เป็นพลาสติกข้างในนะ สามารถจะ drop ตัวไส้ลงไป อันนี้เทไม่ออกแล้ว เพราะว่าไส้มันอยู่ในตำแหน่งที่ล็อกแล้วนะครับ ใช้ก็กดลงไปให้สุดแค่นี้เลย จากนั้นก็ทำการกดนะครับตัวไส้ออกมา มันก็จะทำการเลื่อน Advance ไส้ออกมาทุกครั้งที่คลิกนะครับ ก็จะยืดออกมา น่าจะประมาณ 2-3 มิลนะครับ อันนี้กดทีนึงมันออกเยอะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องให้เลื่อนเยอะนะครับ เวลาขีดทีนึงมันสึกเยอะ หัวจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมแบนนะครับ ซึ่ง ผมสั่งไส้ของเขามาด้วยนะครับ ไส้นี้ไส้แยก Big Dry นะครับ 350 บาท มีทั้งหมด 12 แท่งนะครับข้างใน เนี่ยลองแกะออกมาดูก็แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นสำหรับ Big Dry โดยเฉพาะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะ มีเหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมสั่งมาเป็นไส้ขนาดความแข็งคือ 2H นะครับ 2 ก็คือ Double นะครับ H ก็คือ Hard แข็ง 2 เท่าของ H ธรรมดา มันจะมี H แล้วก็ 2H นะครับ เหมือน B แล้วก็ 2B อ่ะ B ธรรมดาคือแบบเข้มประมาณหนึ่ง ถ้า 2B คือเข้มแบบ double นะครับ ส่วน HB ก็คืออยู่ระหว่างกลางระหว่าง H ก็คือ hard B คือ black HB คือทั้งแข็งทั้งดำทั้งดำทั้งแข็งนะครับอย่าคิดลึกนะครับตัวนี้ก็เป็นแข็งแบบ 2 เท่า ขนาดของไส้คือ2คูณ5มม คือเป็นความกว้างคูณยาวนะครับไอหัวที่ออกมาเนี้ยนะครับหนา 2 มิลกว้าง 5 มิลนะครับส่วนความยาวของไส้คือ 150 มิลนะครับแกะอันนี้ดูก่อนเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งเคยสั่งมาครั้งแรก แกะแท็กข้างบนออกดันอ้าออกแบบนี้นะครับออกมาเราก็จะเจอกับตัวไส้ภายใน ซึ่งบรรจุมา 3 ช่องด้วยกัน และช่องหนึ่งมี 4 อันนะครับ 4 ไส้ อันนี้เป็นแข็งดำนะครับ ลองเทออกมาดูสักอันหนึ่งสิเป็นยังไงหน้าตา ยาวสัสๆนะครับ ไส้ยาวมาก เฉพาะไส้อย่างเดียวนี้ลองวัดดูก็ได้นะเขาบอก 150 มิล 15 เซนอ่ะ โอ้ยาวจริง 15 เซนจริงนะครับ ยาวมาก ก็เป็นความหนา 2 มิล กว้าง 5 มิล แล้วยาว 150 มิลนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้ 2H ก็คือแข็ง 2 เท่านะ อันนี้คือผมไม่ได้สั่งไส้ 2B หรือ B มา เพราะว่าผมมองว่าไส้ดำแข็งเนี่ยมันเหมาะกับการขีดไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขีดไม้ใหญ่เนี่ยโอกาสจะสึกหรือหักมันเยอะนะครับ ก็เลยสั่งเป็นแข็งมากมา ซึ่งน่าจะโอเคกับการใช้งานของเพื่อนผมแหละนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Big Dry นะครับ 12 ไส้ 350 บาทสำหรับ refill แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์อื่นก็อาจจะราคาต่างกันไป 400 กว่าบาท แล้วก็มีส่วนตัวดินสอกี่บาทผมก็จำไม่ได้ 400-500 แหละมั้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันใต้คลิปก็ได้นะครับ นี่คือ Pica Big Dry นะครับ ใหญ่แล้วก็แห้งนะครับ มีตัวไส้ที่ใหญ่นะครับ แล้วเวลาใช้ก็เนี่ยเอามาถูเงี้ยให้มันเป็นเฉียงๆมันจะได้ขีดเส้นขีดอะไรได้ง่ายนะครับ นี่ก็เป็นดินสอสำหรับช่างไม้นะครับ ที่ใช้งานเป็นลักษณะคือจริงจังนี่วางแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้ถ่ายปกได้นะครับ ส่วน dry เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ไปดูย้อนหลังได้ ส่วน Fine Dry ก็คือตัวนี้เล็กกว่าเยอะเลยนะ นี่คือ Fine Dry นะครับ ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกัน Dry กับ Fine Dry เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ Big Dry นี่คือใหญ่จริงจังมากๆนะครับผม ไอ้ Dry นี่คือสภาพโทรมแล้วตอนนี้นะครับ เพื่อนผมใช้ยับเยินเลย ไม่เป็นไรนะก็อันนี้เป็นกลมๆนะครับ เก็บได้ง่าย เหน็บไว้นอกกระเป๋ากางเกง หยิบดึงออกมาง่ายนะครับ retention ดีมากเลยนะ แน่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.